สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัวเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ รุ่นที่เป็นที่นิยมมากที่สุดครับในท้องตลาดเวลานี้ EC Series ครับ LASWIM Salt Chlorinator เป็นเครื่องเกลือ EC ครับที่มานะครับโฉมใหม่ในแบรนด์ของ LASWIM เหมือนเดิมครับ EC Series มาตรฐานคือแบรนด์ LASWIM นอกเหนือจากนั้นคือ Copy นะครับ LASWIM EC Series นะครับตัวนี้มาโฉมใหม่นะครับเป็นสีฟ้าสวยๆแบบนี้ครับ นอกจากนั้นครับมาพร้อมกับรุ่น ใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นปกติจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีรุ่น EC8 EC 12 EC 16 EC 20นะครับแต่รุ่นล่าสุดครับก็คือรุ่น EC 30นะครับ EC 30หรือ EC 30นะครับกำลังการผลิตนะครับ30 กรัมต่อชั่วโมงครับตัวนี้สุดยอดเลยครับตัวที่โชว์อยู่นะครับคือรุ่น30 กรัมต่อชั่วโมงนะครับ คือ EC Series ตัวนี้นะครับ body นะครับต่างๆนั้นเท่าเหมือนเดิมเลยนะครับตัว body เท่าเดิมนะครับ sizing ต่างๆเท่าเดิมนะครับแต่รุ่น30คือจำนวนเซลล์เพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆนะครับ รุ่น30คือขนาดพื้นที่นะครับทุกอย่าง sizing นั้นเท่ากันเท่าเดิมนะครับมีเพิ่มเติมมานะครับตัวนี้มีตัวที่เป็นตัว สายที่เสียบกับตัว power supply เนี่ยนะครับจะยื่นออกมาด้านนอกแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ หมุนใช้งานได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ หน้าตาสวยๆแบบนี้เลยครับนะ LASWIM Series นะครับนะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ LASWIM ตัวนี้ EC Series นะครับให้ดูโฉมกัน สวยๆเลยครับนอกจากสวยครับ ราคายังประหยัดสุดคุ้มเช่นเคยครับตัวนี้ครับการันตีว่าเครื่องเกลือรุ่นนี้ครับ คุณภาพนะมาตรฐานแน่นอนครับใช้งานดีนะครับผู้ที่เคยใช้ทั้งหมดเนี่ยรู้นะครับถึงประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับนะใช้งานได้ดีมากๆอยู่แล้ว EC Series วันนี้มาโฉมใหม่ครับสีฟ้าสวยๆแบบนี้ครับเพิ่มเติมคือรุ่น EC 30นะครับเติมเต็มเข้ามาก็ง่ายแล้วครับรุ่น EC 30นี่ก็ใช้ได้ถึงประมาณ115 คิว 120 คิวได้นะครับตัวนี้นะสวยๆเลยครับเหลือๆเลยครับ LASWIM นะครับกล่องมาใหม่ครับกล่องสีฟ้าเช่นเดียวกันกับตัว body เครื่องเกลือเลยนะครับสวยๆเลยครับนอกจากสวยงามใช้งานดีติดตั้งง่ายโดยเฉพาะรุ่น30 กรัมต่อชั่วโมงประหยัดพื้นที่เลยแค่นี้ก็ผลิตได้30 กรัมต่อชั่วโมงนะครับสุดยอดครับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนวันนี้มีพร้อมจำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop แล้วนะครับสำหรับใครที่รอคอยวันนี้นะครับไม่พลาดโอกาสดีแน่นอนเป็นเจ้าของก่อนใครเลยนะครับตัว LASWIM EC Series เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ มาดูส่วนที่เป็น power supply กันนิดนึงครับ มีขนาดนะครับ มีหน้าตาแบบนี้ครับ power supply ตัวปัจจุบันปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวที่เสียบเข้ากับตัวเครื่องเกลือนะครับ ตัวที่เสียบเข้าเครื่องเกลือก็จะเป็นตัวก็จะมีแจ็คแบบนี้นะครับ ติดตั้งง่ายๆครับ ตัวนี้ครับท่อเข้าออกนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับยูเนียนสีฟ้าด้วย ทุกอย่างฟ้าใสสวยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครับ หน้าจอแบบเดิมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้สนใจเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ ที่ง่ายๆแบบนี้ครับ easy to use ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ปรับกำลังการผลิตใช้ก็ง่ายนะครับ ใช้งานง่ายครับ ดูแล operate นะครับ ก็ง่าย ติดตั้งง่าย จับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ง่ายครับ เพราะราคาประหยัดสุดคุ้ม ติดต่อที่ winwinpool นะครับ LASWIM EC Series นะครับ โมเดลใหม่ สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้ วันนี้ผมจากลาไปก่อน สวัสดีครับ